เป็นประเพณี ขบวนแห่แซนโฎนตา
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ประเพณีประจำ จังหวัดสุรินทร์เราเนาะ เป็นประเพณีไหว้บรรพบุรุษเพื่อนไหว้บรรพบุรุษเนาะ เป็นขบวนแห่ช้างเพื่อน ขบวนแห่ ประเพณีแซนโฎนตา ประเพณีแซนโฎนตาเป็นประเพณีไหว้บรรพบุรุษเนาะของชาวสุรินทร์เราทุกๆปีของเดือนกันยายนเนาะ ก็จะ เป็นประเพณีวันสารทเดือน10เพื่อน ทุกๆปีก็จะมีการจัดงานขึ้นเนาะที่จังหวัดสุรินทร์เรา วันนี้เป็นบ่ายของวันที่ 21 กันยายนเนาะ 2567 พาทุกคนทุกท่านมาชมบรรยากาศในตัวเมืองสุรินทร์เนาะเป็นบรรยากาศขบวนแห่ ประเพณี วันแซนโฎนตาเนาะวันไหว้บรรพบุรุษของ ชาวเขมรสุรินทร์เราเนาะ ถ่ายแนวนอนให้บ้าง ถ่ายคลิปแนวนอนไว้ให้บ้าง
เขาถ่ายไลฟ์สดเมื่อกี้ในเฟซ
ถ่ายแนวนอนให้หน่อย ถ่ายเอาไว้มี
เข้าใจนี่ในเฟซจ้าไม่ได้ในไม่ได้ยูทูบจ้า
มันไม่ได้ไม้กันสั่นมา โอ้โห ถ้ารถไม่บังจะสวยมากเลย
รถ
ไม้นี่
ไปตรงน้ำพุอ่ะจุดสวยมาก
ครับ
มาแล้วไปตรงน้ำพุ
ครับ
ไม่จะไลฟ์สด
មកវើយដូនតាមកវើយដូនតាបូជាบรรพជនសូមអញ្ជើញម៉ែឪបងប្អូនគ្រប់ទិសា นี่คือ ขบวนแห่อันงดงามตระการตา ขบวนสืบสาน ประเพณีแซนโดนตา บู เสียงที่ท่านได้ยินในขณะนี้ เป็นเสียงขบวนแห่อันงดงามตระการตา นี่คือขบวนแซนโดนตา บูชาบรรพบุรุษ ประจำปีพุทธศักราช 2567 សូមអរគុណไปเอาบางโอน ទាំងអស់រាល់គ្នា មករួមสืบสานประเพณีแซนโฎนตาក្នុងនោះ សូមអរគុណ សូមអញ្ជើញបងប្អូនជាមករដឹកនាំពំយូកូនចៅទាំងវេទាំងឆ្ងាយ ហៅថាប្រពៃណីសែនដូនតា បូជាប័ណ្ណបជនយើង អ្នកនក្រៅក្នុងមើងក៏ដោយ ដល់កាលវេលា ยืน